สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูดาวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ เรื่องที่เราเรียนกันวันนี้อยู่ในหน่วยที่สามครัวป่านะคะ ต่อจากชั่วโมงที่แล้ว เป็นรู้จักคำนำเรื่องตอนที่สามนะคะ ไปเรียนกันเลยค่ะ เอาละค่ะคำนำเรื่องของเรานะคะ ต่อจากเมื่อชั่วโมงที่แล้วนะคะ ยังอยู่ในหนังสือภาษาพาทีหน้า สามสิบหก คำแรกนะคะ เริ่มจากคำว่า หมกนะคะ ให้นักเรียนออกเสียงอ่านตามคุณครูนะคะ หอมอโอกอหมก คำที่สอง นานา นออานา นออานา คำที่สาม ใบไผ่ บอไอใบ ขอไอไผ่ไม่เอกไผ่ คำต่อไปค่ะ สีขาว สออีสี ขออาวอขาว สีขาว คำถัดไป ชาวป่า ชออาวอชาว ปออาปาไม่เอกป่า คำต่อไป ของใช้ ขอองอของ ชอไอชัยไม่โทใช้ ของใช้ เอาละค่ะ มาดูความหมายของคำทั้งหกคำนะคะ คำแรกคือคำว่าหมก นักเรียนรู้จักคำว่าหมกไหมคะ ความหมายของคำว่าหมกก็คือ วิธีทำอาหารให้สุกด้วยการหมกไฟนะคะ ใช้ความร้อนของไฟทำให้อาหารสุกนะ นักเรียนรู้จักอาหารพวกนี้ไหมอ่ะ อันนี้ หมกหน่อไม้ เคยรับประทานไหมคะ หมกหน่อไม้นะคะ อีกอันนึง อันนี้เป็นห่อหมก อ่า ห่อหมกนะคะ อาหารประเภทหมกเนี่ยจะใช้ใบตองนะคะ ในการรองรับอาหาร อ่ะ ดูห่อหมกก็ใช้ใบตองห่อเป็นกระทงนะคะ ใส่อาหารลงไปและใช้ความร้อนทำให้สุกนะคะ ส่วน อ่า อันนี้หมกหน่อไม้นะคะ เขาจะห่อด้วยใบตองและนำไปหมกให้หน่อไม้นั้นสุกนะคะ ต่อไปคำว่านานา ก็หลายๆอย่างนานานะคะ ก็คือความหมายมันก็จะกว้างออกไปต้องดูบริบทของประโยคด้วยนะคะ ต่อไปคำว่าใบไผ่ ใบไผ่ก็คือใบไม้ชนิดหนึ่งนะคะ ก็คือใบของต้นไผ่นั่นเอง ลักษณะเป็นแบบนี้ยาวๆเรียวๆสักๆนะคะ ใบไผ่เนี่ยถ้าเราไปลูบเนี่ยจะรู้สึกว่าสักๆคล้ายๆกับเอ่อ กระดาษทรายเลยนะคะ ทีนี้ใบไผ่เนี่ยเขาเอามาทำอะไรได้บ้างนะคะ นักเรียนเคยเห็นขนมชนิดนี้ไหมอ่า อันนี้เขาเรียกว่ากีจ่างนะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งที่ห่อด้วยใบไผ่ด้วยก็จะมีบะจ่างนะคะ กีจ่างกับบะจ่างเนี่ยจะห่อด้วยใบไผ่นะคะ จะมีอยู่ช่วงหนึ่งเทศกาลของคนจีนเขาจะไหว้เจ้านะคะ มีกีจ่างกับบะจ่างในการไหว้ เขาจะห่อด้วย ใบของไม้ไผ่นะคะ ก็คือใบไผ่นั่นเองนะคะคำต่อไปสีขาว ความหมายน่าจะเข้าใจกันดีนะคะ ชาวป่า ชาวป่าก็คือชาวบ้าน ที่อาศัยอยู่ในป่านะคะ ชาวป่านี่ก็คือว่า อาจจะเป็นกลุ่มชนที่มีบ้านอยู่ในป่า อาศัยอยู่ในป่า หาของป่ากิน เขาจะเรียกว่าชาวป่านะคะ ของใช้ก็คือของใช้โดยทั่วไปปกติทั่วไปเลยค่ะ อ่ะ มาดูคำต่อไปคำว่าท้องฟ้า ทอองอทองไม่โทท้อง ฟออาควาไม่โทฟ้า ท้องฟ้า คำต่อไปคำว่าได้ยิน ดอไอใดไม่โทได้ ยออินอยิน ได้ยิน คำต่อไปโยกเยก ยอโอกอโยก ยอเอกอเยก โยกเยก คำถัดไปค่ะ ข้าวป่า ขออาวอขาวไม่โทข้าว ปออาปาไม่เอกป่า ข้าวป่า ต่อไป ข้าวบ้าน ขออาวอขาวไม่โทข้าว บออานอบานไม่โทบ้าน ข้าวบ้าน คำถัดไปค่ะ ข้าวหลาม ขออาวอขาวไม่โทข้าว หอลออามอหลาม ข้าวหลาม ความหมายของทั้งหกคำนะคะ ท้องฟ้านักเรียนน่าจะรู้จักกันดีนะคะ ได้ยินนะโยกเยกก็ลักษณะของการนั่งบนหลังช้างแล้วก็โยกไปโยกมาตามจังหวะช้างเดินนะคะ โยกเยกนะ ส่วนข้าวปลาอ่ะเกี่ยวกับข้าวสามข้าวเลย ข้าวป่าก็คือ ข้าวที่ อ่าอยู่ในป่าเลยตามตามคำเลยนะคะ ข้าวป่าก็คือข้าวที่อยู่ในป่า คือหมายถึงว่ากินกันอยู่ในป่าประกอบอาหารกันอยู่ในป่า หรือเพราะว่าคนที่กินข้าวในป่าเนี่ยอาจจะอาศัยอยู่ในป่าหรือเดินทางเข้าป่านะคะ ก็เลยมีข้าวป่าเกิดขึ้นนะคะ ต่อไปคำว่าข้าวบ้าน ข้าวบ้านก็คือข้าวที่อยู่ที่บ้าน หุงที่บ้านกับหม้อหุงข้าวไฟฟ้าที่บ้านแล้วเตรียมนะคะ เตรียมออกมาจากบ้านเขาเรียกข้าวบ้านนะคะ ต่อไปข้าวหลาม ข้าวหลามก็คือข้าวที่ อยู่ในกระบอกไม้ไผ่นะคะ นักเรียนเคยเห็นไหมข้าวหลาม อ่า ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ ปกติเราจะใช้ข้าวเหนียวใส่ในกระบอกไม้ไผ่ แล้วก็ผ่านการเผาไฟนะคะ ก็จะเป็นข้าวหลามแบบนี้นะคะ วันนี้มีหลายข้าวเลย บทนี้จะเกี่ยวกับที่บ้าน แล้วก็ในป่านะคะ ลักษณะการประกอบอาหารที่แตกต่างกันระหว่างที่บ้านกับในป่า เลยมีคำว่าข้าวป่าและข้าวบ้าน และข้าวหลามเข้ามานะคะ เดี๋ยวเราจะเรียนรายละเอียดต่อไปในเนื้อเรื่องนะคะ วันนี้เรียนรู้จักคำนำเรื่องกันก่อนเนาะ คำต่อไป หม้อข้าว อย่าลืมนะคะ อ่านออกเสียงตามครูด้วยนะ หอมออหมอไม่โทหม้อ หออาวอขาวไม่โทข้าว หม้อข้าว คำต่อไปคำว่าอาหาร ออาอา หออารอหาร อาหาร คำต่อไป ป่าโปร่ง ปออาปาไม่เอกป่า ปอรอโองอโปรงไม่เอกโปร่ง ป่าโปร่ง คำถัดไปค่ะ เช้าตรู่ ชอเอาเชาไม่โทเช้า ตอรออูตรูไม่เอกตรู่ เช้าตรู่ คำถัดไป ดินเหนียว ดออินอดิน หอนอเอียวอเหนียว ดินเหนียว คำต่อไปเห็ดหอม หอเอดอเห็ด หออมอหอม เห็ดหอม ดูความหมายของทั้งหกคำค่ะ หม้อข้าวนักเรียนน่าจะทราบและเคยเห็นและได้สัมผัสกันอยู่แล้วนะคะ มีกันอยู่ทุกบ้านเลยหม้อข้าวใช้สำหรับหุงข้าว อาหารก็อาหารปกติทั่วไปที่เรารับประทานกันอยู่ทุกวันนะคะ ส่วนป่าโปร่งหมายถึงว่าเวลาเราเดินเข้าป่าเข้าไปเนี่ย ป่าส่วนมากจะทึบมีต้นไม้เต็มนะคะ แล้วก็มีความหนาแน่น แล้วก็จะมีพื้นที่อยู่พื้นที่หนึ่งที่เราเดินเข้าไปแล้วจะโล่งนะคะ เขาเรียกว่าป่าโปร่งนะ ต่อไปเช้าตรู่ก็คือตอนเช้านั่นเอง ดินเหนียวก็ดินชนิดหนึ่งที่มีความเหนียวนะคะ จะต่างกับดินร่วนนะ ดินเหนียว และคำสุดท้ายเห็ดหอม เห็ดหอมนักเรียนรู้จักไหมคะ อ่า หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เห็ดหอมเนี่ยเอามาประกอบอาหารนะคะ ต้มจืดเนี่ยอร่อยเลย นักเรียนเคยรับประทานไหม เราไปดูคำต่อไปกันเลยนะคะ เอาละค่ะ มาสู่ห้าคำสุดท้ายของรู้จักคำนำเรื่องในบทที่สามครัวป่าแล้วนะคะ คำต่อไป คำว่าเดินทาง ดอเออนอเดิน ทออางอทาง เดินทาง คำต่อไป เนื้อเค็ม นอเอือเนื้อไม่โทเนื้อ คอเอะมอเค็ม เนื้อเค็ม คำต่อไป ชนิด ชออะชะ นออิดอนิด ชนิด คำต่อไป เมล็ด มออะมะ ลอเอะดอเล็ด เมล็ด ธรรมชาติ ทออะมอธรรม ชออาต่อชาติ ธรรมชาติ หน้าห้าคำสุดท้ายนี้ความหมายของคำนะคะ เดินทางก็คือการเดินทางไปนั่นเองไปที่ใดที่หนึ่งนะคะ เป็นการเดินทางในเรื่องนี้เนี่ยมีการเดินทางเข้าไปในป่านะคะ ผ่านป่าเพื่อจะไปส่งใบบกใบบัวไปปางช้างหลวงมีการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ ต่อไปเนื้อเค็มนักเรียนรู้จักเนื้อเค็มไหมคะ เนื้อเค็มก็คือนี่อาหารชนิดหนึ่งที่กินกับข้าวเหนียวอร่อยมากนะคะ เนื้อเค็มเนี่ยเป็นการแปรรูปเนื้อนะคะ <coughs> เอาไปหมักเกลือเอาไปตากแดดหรือเอาไปทอดนะคะก็เป็นเนื้อเค็มเนาะ ชนิดก็จะแปลว่าการแยกการแยกให้เห็นความแตกต่างชนิดเช่นชนิดของดอกไม้ชนิดของนกอะค่ะเป็นการแบ่งแยกให้เห็นประเภทของอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะต่อไปคำว่าเมล็ดก็คือเมล็ดของพืชพันธุ์ต่างๆอ่ะเช่นเมล็ดถั่วนะคะต่างๆนานาถั่วเขียวถั่วเหลืองถั่วลิสงเป็นเมล็ดเมล็ดแบบนี้นะจ๊ะและคำสุดท้ายนักเรียนน่าจะเข้าใจกันดีก็คือคำว่าธรรมชาติธรรมชาติป่าเขาธรรมชาติของต้นไม้ธรรมชาติของนกอ่าประมาณนี้นะคะเอาละค่ะรู้จักคำนำเรื่องบทที่สามครัวป่าเรามีเท่านี้นะคะ รู้จักคำนำเรื่องตอนที่สามภาษาพาทีหน้าสามสิบหกมีทั้งหมดยี่สิบสามคำจบลงไปแล้วนะคะ เราเรียนรู้จักคำนำเรื่องมาสามชั่วโมงแล้วครบแล้วนะคะต่อไปเราจะเรียนถึงเรื่องในคาบต่อไปชั่วโมงต่อไปเราจะเรียนกันว่าการเดินทางเข้าป่านะคะเพื่อจะไปส่งใบโบกใบบัวเนี่ยระหว่างทางเนี่ยเราเจออะไรบ้างนะคะ การนั่งบนหลังช้างนะคะโดยการใช้กูบ นะคะเป็น ที่นั่งที่อยู่บนหลังช้างแล้วก็นั่งโยกเยกไปมาเนี่ยจะสนุกขนาดไหน และมีการพักผ่อนการ ทำอาหารประกอบอาหารกันในป่าจะมีเมนูอะไรเกิดขึ้นบ้างนักเรียนต้องติดตามในตอนต่อไปในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับวันนี้ชั่วโมงนี้ก่อนจากกันนะคะอย่าลืมนะคะ ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์หรือน้ำสบู่บ่อยๆนะคะ แล้วรักษาระยะห่างด้วย ปิดแมสตลอดเวลานะคะโควิดเป็นโรคที่น่ากลัวยังไงเราต้องดูแลตัวเองและคนในครอบครัวนะคะจากกันไปก่อนนะคะวันนี้เจอกันใหม่ชั่วโมงถัดไปครูดาวขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ